เปลี่ยนอารมณ์กันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าจะพาคุณปรดาและคุณผู้ชมค่ะ ไปชมงานศิลปะสวยๆ เป็นฝีมือของนักศึกษาไทยนะคะ
ค่ะ
โดยคณะศิลปกรรมของวิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรีค่ะ จัดนิทรรศการ C13 Art Space ครั้งที่ 1 ก็เป็นงานที่รวบรวมผลงานกว่า 150 ผลงานเอาไว้ในงานนี้นะคะ โดยทางรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและเอกอัครราชทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทย นายมณฑลภาคสุวรรณค่ะ ก็เข้าร่วมในการเปิดนิทรรศการ C13 Art Space ครั้งที่ 1 นะคะ นิทรรศการนี้เนี่ยจัดขึ้นภายใต้แนวคิดที่ว่าสุนทรียะเชิงสัมพันธ์ ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึง 31 ธันวาคมนี้ค่ะ ก็จัดขึ้นที่หอศิลป์ C13 Art Space นะคะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ภายในคณะศิลปกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรี ซอยจรัญสนิทวงศ์ 13 เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งคณะศิลปกรรมวิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรีนะคะ จัดขึ้นเพื่อจะนำเสนอองค์ความรู้ มีการจัดแสดงศิลปะในแขนงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานจิตรกรรม งานประติมากรรม ภาพพิมพ์ต่างๆ รวมไปจนถึงสื่อผสม ภาพถ่าย digital art ทั้งหมดเนี่ยนะคะมีผลงานที่ไปจัดแสดงเนี่ยรวมกว่า 150 ผลงานค่ะ ซึ่งก็เป็นผลงานของศิลปินระดับนานาชาติ แล้วก็ศิลปินชั้นนำของเมืองไทย หลายคนเป็นศิษย์เก่าของคณะศิลปกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรีเนี่ยแหละค่ะ ใครสนใจเรื่องของงานศิลปะสวยๆแบบนี้ก็ไปกันได้นะคะ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรีจรัญสนิทวงศ์ 13 เนี่ยแหละค่ะ